เซ็นทรัลเวิลด์เตรียมสร้างปรากฏการณ์ Entertainment Countdown ระดับโลกที่ดีที่สุดตลอดกาล ประกาศระเบิดความมันในงานแถลงข่าว centralwOrld Bangkok Countdown twenty twenty-five The Original การโคจรมาพบกันของสองวง T-POP สุดฮอตแห่งเอเชีย ที่แฟนๆ รอคอย นำโดยเจ อาโป แมดด็อก จากวงไดรฟ์บอยแบนด์ขวัญใจแฟนเพลงทั่วเอเชีย และกัน คิม จากวง Proxie มาชวนทุกคนสร้างโมเมนต์ประวัติศาสตร์ข้ามปี กับความยิ่งใหญ่ของการฉลองเคาน์ดาวน์ที่เซ็นทรัลเวิลด์พร้อมจัดเต็มศิลปินชื่อดัง ร่วมส่งมอบความสุขอุ่นเครื่องความมันตลอด สิบ วันเต็ม กับมินิคอนเสิร์ต Central World New Era Music Festival ชมฟรี ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปิดท้ายการนับถอยหลังข้ามปีสุดยิ่งใหญ่กับงานเคาน์ดาวน์ระดับโลกที่ดีที่สุดของไทย ตอกย้ำการเป็น Times Square of Asia ของ Central World
Thailand Bangkok Countdown นะครับ ปีนี้เซ็นทรัลPattana เนี่ยจัดนะครับ สิบเจ็ด แลนด์มาร์คนะครับ สิบหก จังหวัดนะครับ คาดว่าจะมีคนเข้าร่วมงานทั้งหมด หนึ่งจุดห้า ล้านคนนะครับทั่วประเทศนะครับ แล้วก็จะมีคนติดตามทางไลฟ์ทางโซเชียลมีเดียมากกว่า ห้าสิบ ล้านคนครับปีนี้เนี่ยเราทำเป็นเรียกว่า Original Countdown นะครับ Bangkok Countdown ที่ Central World เนี่ยเราจัดมาเป็นปีที่ ยี่สิบสี่ นะฮะ แล้วก็เป็นแลนด์มาร์คที่มีคนสามารถเข้ามาร่วมงานได้มากที่สุดในประเทศไทยนะฮะ โดยใช้พื้นที่กว่า สองหมื่นห้าพัน ตารางเมตรนะครับ จุคนได้ สองแสนห้าหมื่น คนนะครับ เป็นสถานที่เขาดาวกลางเมืองที่มีคนเยอะที่สุดนะครับ ปีนี้ไฮไลท์ก็คือว่าเราจะมี brand ambassador นะครับของเราในการที่จะกระจายเขาดาวทั่วโลกคือหลินออมนะครับ แล้วก็ฟิล์มแอนเบกกี้นะฮะในการที่เป็น brand ambassador ปีนี้นะฮะ รวมถึงไอตัวดิจิทัลนะครับ art toy นะฮะ เป็นครั้งแรกที่เราเอา digital art toy เนี่ยมา อยู่ในเขาดาวนะครับ แล้วก็มีการแจกลาบูบูนะฮะ limited edition พิเศษ หนึ่งร้อย ตัวนะครับ มีการแจก point One Card หนึ่งล้าน point ในงานเขาดาวปีนี้นะครับ ปีนี้เนี่ยเรามีศิลปินทั้งหมด สิบสี่ วงนะครับ เริ่มเล่นตั้งแต่ non stop ตั้งแต่ หกโมงเย็นเป็นต้นไปจนถึงเที่ยงคืนนะครับ ศิลปินนี่ก็คือว่าจะเป็นสุดยอดของประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นศิลปินรุ่นเด็กนะฮะอย่าง พิกซี่นะครับ โฟร์อีฟ นะฮะศิลปินดังๆอย่าง บี ยู เอส นะครับ Proxy นะฮะศิลปินที่เป็น แลนด์มาร์กอย่าง Tattoo Color นะครับ Three Man Down นะฮะ Your Boy ที พี ที นะครับ แล้วก็มี สี่จตุรเทพของเราในการที่ไฮไลท์ของเราก็คือ พี พี บิวกินนะครับไอซ์พาริสเจเลอร์นะครับ แล้วก็นนทนนท์นะฮะ ทุกคนจะมาสร้างโชว์พิเศษให้กับเขาดาวปีนี้ ปีนี้คนเข้ามาร่วมงานก็ทั้งหมดในลานที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็คือ สองจุดห้า สองจุด สองแสนห้าหมื่น คนนะครับ แต่ว่าเขาดาวที่เราจัด สิบหก จังหวัดทั่วประเทศเนี่ยจะมีคนเข้ามาร่วมประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านคนครับ ปีนี้เนี่ยที่เซ็นทรัลเวิลด์เองเนี่ยนักท่องเที่ยวก็เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เรามีนักท่องเที่ยวมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ที่เข้ามาเซ็นทรัลเวิลด์เราก็อยากให้เขาดาวของเราปีนี้เนี่ยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะขึ้นนะครับ ซึ่งทุกปีก็มีเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ mood ของการจับจ่ายเนี่ยคาดว่า traffic จะเพิ่มขึ้นในวันเขาดาวเนี่ยไม่ไม่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เนื่องจากพื้นที่เรามีแค่แค่ประมาณนี้นะครับ ก็คิดว่าก็คงจะจุได้เท่ากับปีก่อนๆก็คือ สองแสนห้าหมื่น คนนะครับ แต่เราคิดว่าทั้งทั้งหลินออมที่เป็น brand ambassador เราเนี่ยกับฟิล์มเบกกี้เนี่ยจะเป็น brand ambassador ที่จะเผยแพร่ Bangkok Countdown ที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยให้เป็น destination ของทั่วโลกนะครับ เพราะว่าน้องสองคนเนี่ยก็เป็นเรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์ที่คนทั้งเอเชียติดตามอยู่ครับ ปีก่อนนี่น่าจะประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านคนครับครับ
ตรงถามนิดนึงค่ะอย่างพื้นที่โซนภาคใต้ตอนนี้ที่มีปัญหาอยู่ mood มันกระทบบ้างไหมคะหรือไงบ้าง
ก็ไม่มีปัญหาเลยหาดใหญ่ก็จัดได้เหมือนเดิมครับ ไม่มีปัญหามันมันเราร่วมมือกับทั้งทางกทมนะครับ ทางเทศกิจแล้วก็ตำรวจนครบาลนะครับ ในการจัดมาตรฐานเรื่องความปลอดภัยนะครับ เราเราทำมาเป็นเป็นที่ยี่สิบสี่แล้วนะฮะเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบนะครับ แล้วก็ตรวจอาวุธคอยดูแลความปลอดภัยให้กับ คนที่มาร่วมงานเขาดาวเนี่ยตั้งแต่ช่วงช่วงเช้าเลยนะฮะที่เราจะมีการเคลียร์พื้นที่นะครับ แล้วก็ อยากให้ความสำคัญว่าที่นี่เนี่ยปลอดภัยแน่นอนนะครับ แล้วก็เราก็มีรถรับส่งนะครับ แล้วก็ บี ที เอส นี่ก็ปิดถึงตีสองนะฮะก็สบายใจได้ว่าคนที่มาเขาดาวที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยสามารถที่จะกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยครับก็ก็มันรถไฟฟ้าก็สะดวกที่สุดนะครับอ่าอันนี้คือสิ่งที่ทุกๆปีก็ที่เอ่อคนเอ่อที่มาที่เซ็นทรัลเวิลด์กันนะครับ
ปีปีนี้เรามีขสมกเข้ามาร่วมมืออีกหนึ่ง partner ด้วย
อ่า ปีนี้เรามีขสมกนี่มาร่วมในการที่จะรับส่งเอ่อคนที่มาเขาดาวเนี่ยให้กลับบ้านโดยปลอดภัยด้วยครับเอ่อ mood ช้อปปิ้งปลายปีปลายปีนี้ปีนี้ที่ทททบอกนะครับนักท่องเที่ยวเนี่ยเราเกินสามสิบเอ็ดล้านคนแล้วนะครับถ้าเราสังเกตเนี่ยโรงแรมทั้งในกรุงเทพทั้งหมดเนี่ยก็ก็เต็มนะฮะแล้วรัฐบาลนี่ก็มีการจัดโปรโมทให้กรุงเทพเนี่ยเป็น destination ของโลกล่าสุดที่เพิ่งจัดวิ่งมาราธอนไปเนี่ยก็คิดว่าจะเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติและทุกคนก็อยากมาที่เมืองไทยครับก็น่าจะทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยก็จะ boost ธุรกิจค้าปลีกของเราในช่วงเดือนธันวาคมปีนี้ครับเซ็นทรัลพัฒนาเนี่ยจัดงานเขาดาวเนี่ยสิบหกจังหวัดสิบเจ็ดแลนด์มาร์คนะครับทั่วประเทศไทยนะครับแล้วก็อยากเชิญชวนทุกๆท่านเนี่ยฮะที่อยู่แต่ละจังหวัดเนี่ยมาที่เซ็นทรัลได้นะครับแล้วก็ถ้าใครอยู่ที่กรุงเทพก็ให้มาที่เนี่ยฮะ Bangkok Countdown ที่ลาน่าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับก็คิดว่าจะเป็นงานเขาดาวที่รวมศิลปินทั่วเมืองไทยดังๆเนี่ยนะฮะเล่น non-stop music ตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไป พบกับพลุนะฮะที่สร้างสรรค์สีสันสุดตระการตารวมถึงจอ panoramic นะฮะที่จะเอา art toy digital art เนี่ยเข้ามานะฮะอย่าลืมนะครับว่าคนที่มางานเขาดาวเนี่ยร้อยท่านจะได้สิทธิ์นะฮะ ลาบูบู Limited Edition นะฮะที่ไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนในโลกนี่หนึ่งร้อยตัวนะครับรวมถึงได้รางวัลจาก One Card หนึ่งล้าน point ด้วยนะครับก็เชิญชวนทุกท่านนะครับถ้า เชิญพาคนที่คุณรักนะฮะมาร่วม moment เขาดาวด้วยกันที่เซ็นทรัลทุกสาขาครับ